วันนี้ช่วงเช้าพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาท องคมนตรีในฐานะรองประธานอนุกรรมการเดินทางไปติดตามการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดกระบี่ประกอบด้วยโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาซึ่งจัดสร้างขึ้นตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อจัดหาแหล่งน้ำสำหรับทำนาข้าวอย่างครบวงจรและสำหรับอุปโภคบริโภคทั้งยังบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีลักษณะเป็นเขื่อนดินพร้อมระบบท่อส่งน้ำ หก สายความยาวรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรและระบบคลองส่งน้ำ สอง สายความยาวรวม เจ็ดพันสามร้อยสิบ เมตรสามารถกักเก็บน้ำได้ปริมาณกว่า สาม ล้านลูกบาศก์เมตรส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรในพื้นที่หมู่ หนึ่ง สอง สาม และ แปด ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา แปดร้อย ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรและนาข้าวรวม สามพันเก้าร้อยสามสิบสอง ไร่ ได้เพียงพอตลอดทั้งปี นอกจากนี้ราษฎรได้รวมกันจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหยาส่งผลให้มีน้ำใช้ในการปลูกไม้ผลและพืชผักเช่นทุเรียนพันหมอนทอง เงาะโรงเรียน มังคุด ข้าวโพด มะพร้าวน้ำหอม สตอ ฟักทองและปาล์มน้ำมัน ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น มีรายได้เฉลี่ย สองหมื่น บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ที่บริเวณแปลงนาข้าวของนายธเนศบุตรเพชรตั้งอยู่ที่ตำบลปลายพระยาซึ่งเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมในโครงการปลูกข้าวเพื่อบริโภคครบวงจรในเขตนิคมสหกรณ์อ่าวลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเริ่มปลูกข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งและข้าวพันธุ์กขหนึ่งร้อยเก้าเพื่อบริโภคในครัวเรือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บนพื้นที่หนึ่งไร่สามงานสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จำนวน สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือนและนำไปแบ่งปันให้แก่ผู้สูงอายุและเพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียงรวมถึงสนับสนุนการดำเนินงานต่างๆเพื่อส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ต่อภาคการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับโครงการปลูกข้าวเพื่อบริโภคครบวงจรในเขตนิคมสหกรณ์อ่าวลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันมีสมาชิกในโครงการ สองร้อยสามสิบแปด คน ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มขนาดเล็ก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สหกรณ์นิคมอ่าวลึกจำกัด ตำบลคีรีวงศ์ อำเภอปลายพระยา จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร สวนปาล์มรายย่อยของประเทศ ได้มีโอกาสรวมกลุ่มกันสร้างโรงงานเพื่อสกัดน้ำมันปาล์มดิบจำหน่าย โอกาสนี้องคมนตรีได้เสนอแนะแนวทางแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินโครงการพระราชดำริต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร อันเป็นการสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดียิ่งขึ้น โครงการนี้ดำเนินงานภายใต้สหกรณ์นิคมอ่าวลึกจำกัด รับซื้อผลปาล์มจากสมาชิกสหกรณ์ในกิโลกรัมละ หก บาท ซึ่งสูงกว่าตลาด และมีกำลังผลิตน้ำมันปาล์มดิบ ยี่สิบ ตันต่อวัน ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สี่พันหกสิบเอ็ด คน โดยเป็นเกษตรกรจากอำเภอปลายพระยา และอำเภออ่าวลึก มีรายได้เฉลี่ย สองแสน บาทต่อครัวเรือนต่อปี